การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านั่ง สิบห้า วินาที วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า และส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรค เสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่านั่งมีตั้งแต่ หก เจ็ด แปด วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบ วินาที การเตรียมตัว ผู้ฝึกนั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงตามสบาย เข่างอให้ขาตั้งฉากกับพื้น ส้นเท้าห่างกันประมาณ สี่ นิ้ว ปลายเท้าแยกจากกันประมาณ แปด นิ้ว มือข้างขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือตำแหน่งใต้ราวนมประมาณ สอง นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น มือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบาย การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านั่ง สิบห้า วินาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนฝึก การฝึกหายใจในท่านั่งเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ทำได้โดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ขาข้างขวายกขึ้นช้าๆ เข่าเหยียดตรง และข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆ จนกระทั่งข้อเข่าเหยียดตรง และข้อเท้ากระดกขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นเวลา ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที ขณะที่ยกขาข้างขวา เกร็งข้อเข่าให้เหยียดตรง และกระดกข้อเท้าค้างไว้ มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ สิบห้า วินาที ยกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ พร้อมกับค่อยๆลดระดับขาขวา และข้อเท้าให้ผ่อนคลายลงช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆ จนกระทั่งขาลดระดับลงมาอยู่ในท่าพัก โดยเข่างอให้ขาตั้งฉากกับพื้นเป็นเวลา สิบห้า วินาที หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าหนึ่งรอบ การหายใจรอบต่อไป สลับเป็นยกขาข้างซ้ายขึ้น มือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ประมาณสองนิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่พองขึ้น มือขวาวางข้างลำตัวตามสบาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมกับยกขาข้างซ้ายให้ค่อยๆเหยียดตรง และงอข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆ จนกระทั่งให้ข้อเข่าเหยียดตรง และข้อเท้ากระดกขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะที่ท้องค่อยๆพองขึ้น เป็นเวลา ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที ขณะที่ยกขาซ้ายเกร็งข้อเข่าให้เหยียดตรง และกระดกข้อเท้าค้างไว้ มือข้างซ้ายคงวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ สิบห้า วินาที ยกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ พร้อมกับค่อยๆลดระดับขาขวาและข้อเท้าให้ผ่อนคลายลงช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆ จนกระทั่งขาลดระดับลงมาอยู่ในท่าพัก โดยเข่างอให้ขาตั้งฉากกับพื้นเป็นเวลา สิบห้า วินาที หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีกหนึ่งรอบ การหายใจรอบที่หนึ่ง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่หก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่แปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเอ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หาย ใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบหก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบแปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ยี่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้ แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อา
อา
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อู
อู
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อี
อี
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านั่ง สิบห้า วินาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังการฝึก